ก็ถือว่าเป็นโอกาสและเป็นเกียรติมากๆนะที่ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของ Oral-B นะครับผมก็เป็นฐานะแบบ brand ambassador ของแปรงสีฟัน Oral-B
ค่ะ
Pro Health Clinical Profex ในวันนี้ครับก็ดีใจครับวันนี้ก็ได้มาพูดคุยได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยครับผม
เสน่ห์ในการยิ้มเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของทางแปรงสีฟัน Oral-B นะครับผมที่ได้เล็งเห็นว่าบางบางทีเนี่ยคนเราแปรงฟันเนี่ยอาจจะแปรงผิดวิธี แต่ Oral-B Pro Health Clinical Profex เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้หัวแปรงเนี่ยยืดหยุ่น ปรับกับทุกมุมองศาปรับกับทุกวิธีการแปรงแปรงฟันทำให้คนที่แปรงฟันผิดวิธีเนี่ยก็ทำให้ช่องปากเนี่ยสะอาดได้นั่นเอง
ภาพฟันเราดีเรามั่นใจด้วย
มั่นใจในทุกครั้งที่ยิ้มหรือว่าพูดคุยกับคนอื่นครับผม
เหมือนเราก็มีเสน่ห์ในการยิ้มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ณเดชน์ครับปี
ยิ้ม
ณเดชน์ครับปีนี้จะมีพรีเซนเตอร์ให้แฟนๆได้เห็นกันสักกี่ตัวครับ
เอ่อยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆ
เริ่มปีใหม่
เห็นว่าต้นปีนี้เฮงมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะเด้
ครับ เออขอให้เฮงไปตลอดเรื่อยๆแล้วกันครับผม
วันนี้มีวางแผนยาวถึงปลายปีเลยไหมคะกับพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เอ่ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอ่าอาจจะอาจจะมีอีกนะครับผมแต่ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตัวเก่าๆก็ยังมีต่อ
ตัวเก่าสามารถสามารถเป็นเป็นเป็นผลิตภัณฑ์เก่าๆด้วยครับผมก็ยังยังยังให้โอกาสผมอยู่อะไรเงี้ย
จากการที่เราขยันทำบุญด้วยหรือเปล่าแบบว่าเออเรา
คิดอย่างนั้นก็ได้นะครับผมเพราะว่าเอ่อก็สบายใจด้วยแหละครับสบายใจด้วยแล้วก็เป็นเป็นเอ่อเป็นผลบุญที่เราได้สั่งสมมาด้วยอ่าก็มองอย่างนั้นก็ทำให้เรามีจิตใจที่ดีขึ้นนะเนาะสบายใจขึ้นอืม
เรียกว่ากลับมาทวงบัลลังก์ความฮอตอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าหลังจากที่มีช่วงหนึ่ง drop ๆลงไป
อืมไม่นะครับผมก็ผมว่าเป็นช่วงโอกาสมากกว่าครับโอกาสและเวลาที่มันประจวบเหมาะอะไรเงี้ยครับผมอืม
เจ้าพ่อพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย กลับมาเป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์อีกแล้ว
ไม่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 เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมฮะ
ผลพวงจากการทำบุญแล้วนอกจากทำบุญกับพระกับเจ้าแล้วก็ยังแบบว่าดูแลคุณแม่เป็นอย่าง
ครับผมก็หน้าที่สำคัญนะฮะก็ดูแลคนในครอบครัวนะสำคัญที่สุดครับผมใช่
หลายคนยกให้เราเป็นลูกกตัญญู
อ๋อขอบคุณครับผมก็เป็นลูกกตัญญูเป็นไม่ยากครับผมใช่ครับไม่ยากครับผม
มาถามถึงวันเกิดคุณแม่ที่ผ่านมาหน่อยว่าเราก็มีซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่เป็นอะไรบ้าง
ก็ของขวัญวันเกิดคุณแม่ก็เป็นนาฬิกาครับนาฬิกาก็ซื้อให้แม่ครับใช่
เห็นว่าคุณแม่
ของของอะไร
นาฬิกายี่ห้อปกติครับผมใช่ครับ
อืม ทำไมถึง
เป็นแสนไหมคะ
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่
คุณ
ทำไม
ถึง
แม่เป็นไงบ้าง
ถึง
ปลื้มไหมคะ
แต่คุณแม่ชอบมากครับก็ใส่ทุกวันแล้วอันเก่าก็ไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยเออ
ทำไมถึงเลือก
อันนี้เป็น
ใช่
เป็นนาฬิกาคุณแม่อะครับ
เออผมเป็นคนชอบนาฬิกาด้วยไงแล้วก็คุณแม่ก็แบบว่ามันก็เป็นอ c เซสซอรี่อย่างหนึ่งเนาะที่แบบว่าผู้หญิงก็ควรจะมีอะไรเงี้ยก็ซื้อให้แม่ละกันอีกเรือนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะคุณพ่อก็ซื้อให้แม่เยอะแล้วอืมผมก็ซื้อให้แม่บ้างอีกเรือนหนึ่งอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นของขวัญชิ้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วหรือยังคะสำหรับตัวเราด้วยที่คุณแม่
อืม ก็ ถือว่าน่าจะยังครับผมยังครับไม่ใช่ว่าไม่เคยนะแต่ว่ายังยังครับยัง
แสดงว่ามีแผนจะให้ใหญ่กว่า
น่าจะมียังไม่แน่ใจเหมือนกัน
บ้านรถ
อนาคตอ่าอาจจะเป็น แม่ได้เห็นเราประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้ไปอะไรเงี้ยฮะ
คือมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับมูลค่า
เรียนจบอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับของสิ่งของ
สำหรับนาฬิกานี้เป็นคนไปเลือกเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ดูดูจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็เอ่อไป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 เอาไปแบบว่าไปไปที่ร้านอะไรเงี้ยฮะ
ซื้อเองคนเดียวหรือน้องยาย่าร่วมหุ้นด้วยอะครับ
ไปที่ช็อป เอ่อผมคนเดียวครับคนเดียวครับ
ช่วยเลือกไหมคะ
แล้วน้องยาย่าซื้ออะไร
น้องไม่ได้ช่วยเลือกฮะน้องน้องก็มีของให้แม่เหมือนกันนะครับผมใช่ครับ
เป็น น้องให้อะไร
ไม่ไม่แน่ใจครับ
อ่ะมาถามถึงเรื่องข่าวแล้วกันเนาะมันมีนิตยนิตยสารเล่มหนึ่งลงว่าเราชวน
อ่า
แบบว่าหักหน้าแฟนคลับเราที่ acting แพทริเซียอะไรอย่างเงี้ยค่ะชวนกันไปแซบหลังกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
เออแต่ในเนื้อข่าว
กินปลาร้าส้มตำกันหรือเปล่าครับผม อันนี้น่าจะใช่นะฮะเออ
ในเนื้อข่าวกลายเป็นแจ๋วบองอันนี้จริงไหมคะแบบ
เอ่ออันนี้ไม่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 ใช่ครับ ไม่ใช่ไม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 ่ได้มีอะไรครับใช่
แต่ว่ามีชวนกันทานอาหารแบบอีสานอะไร
ก็ก็ ใช่ครับเพราะว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในกองก็แบบว่าจะกินอาหารร่วมกันกับนักแสดงทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ที่กองก็ชอบตำส้มตำกัน ก็จะให้พี่ๆช่างไฟพี่ๆสวัสดิการเนี่ยแหละมาตำให้เพราะว่าเขาจะถึงถึงมือถึงครกถึงรสจริง ๆ อะไรเงี้ยปลาร้าสุดจริง ๆ อะไรเงี้ยอืม
เห็นพาดหัวข่าวแบบนี้ตกใจไหมคะ
อืม
แรงจากที่ข่าว
ไม่ไม่นะครับเฉยๆครับ
บางครั้งเวลาเราอ่านแล้วเรารู้สึกไงณเดชน์แบบ แรงไปไหมบางคำพูดอะไร
มันการอ่านหน้าปก
ก็ก็มันก็เป็นเรื่องที่มันมันอาจจะส่งผลเสียกับผู้หญิงมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเนื้อข่าวเรื่องเรื่องของพวกนี้นะมัน sensitive กับเรื่องของของของเพศเรื่องของเอ่อเอ่ออะไรเงี้ยมันอันอันตรายนิดนึงอะไรเงี้ยใช่
แต่อยากให้มองในเนื้อข่าว
ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่คนส่วนมากก็ดู <laughs> ซื้อหนังสือเพราะว่าหน้าปกก็แหละเออเนาะ
เข้าใจ
อ่าใช่ครับผมใช่ก็ให้เขาเรียกว่าใช้วิจารณญาณพิจารณากับเนื้อข่าวที่ตัวเองได้อ่านกันครับผม
เวลามีข่าวถึงอย่างณเดชน์ซีเรียสไหมอะคะอย่างข่าวเวลา
เป็นห่วง
อืมผมผู้ชายนะผมไม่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 ซีเรียสตัวเองแล้ว แต่ว่าเราซีเรียสว่าผู้หญิงเนี่ยเสียหายแน่ๆอะไรเงี้ยครับผมก็ เอ่อก็ลองลองอ่านในเนื้อข่าวดูหรือว่าพิจารณาดูแล้วกันว่าควรจะพาดหัวข่าวแบบไหนให้มัน soft ๆหรือว่ายังไงอันนี้ก็แล้วแล้วแต่เอ่อจรรยาบรรณหรือว่าวิจารณญาณของของคนทำแล้วกัน
อืม